สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสงนัตตี้นะครับผม และแล้วก็มาครับซีรีส์ Matchmaker ที่ผมอยากจะ present เหลือเกิน เพราะว่าก่อนหน้านี้เรียกว่าไงดี เออ แต่ว่าก่อนหน้านี้นั่นแหละอัดคลิป gohan กับ cell ไป อันนี้มาคู่แรกครับ คู่ของ cell ซาก้านะครับผมเป็น Matchmaker โกคูปะทะกับฟรีเซอร์นะครับโกคูยังไม่เป็นซุปเปอร์ไซย่านะ ก็จะเป็นเอาเท้าชนกันนะครับผมเอาขาชนกันนั่นแหละ เออ แล้วข้างหลังเห็นไหมซีรีส์บูผมมาเตรียมแล้วนะ แต่ว่ารอโงกุนขั้นสามปะทะกับบูอ้วนอยู่นะครับ ใกล้จะออกเร็วๆนี้แล้ว แต่ว่าตอนที่อัดเนี่ย ผมว่าคลิปเนี้ยกว่าจะได้ on air น่าจะออกไปหลายสัปดาห์แล้วไอ้โงกุนขั้นสามกับบูอ้วนนะแต่โงกุนขั้นสามจากบูอ้วนกับบูอ้วนนะครับ ผมจะรัดคลิปมานะครับ ก็คือไปดูย้อนหลังกันเอานะครับผม <laughs> โอเค มาดูอันนี้ก่อนละกัน เราเริ่มจากอันไหนก่อนดีเนี่ย อืม Matchmaker ผมจะเก็บแต่ Matchmaker นะ เพราะว่ากล่องมันเท่ากันนะครับ แล้วก็เป็นคู่ๆด้วยนะครับผม เริ่มจากฟรีเซอร์ก่อนละกัน ไป มาครับฟรีเซอร์ Matchmaker นะครับผม บอกเลยว่ากล่องเบามากๆนะครับ เบากว่าไอ้กล่องข้างหลังนี้มากๆนะครับผม เบาสุดแล้วในบรรดาทั้งหมดนะครับผม นี่ฮะ นี่คือหน้ากล่องนะครับ ยังเป็นแบบเก่านะเห็นไหมพอแบบใหม่มันจะมีคำว่า มันจะไม่มีคำว่า Matchmaker สกรีนอยู่ข้างหลังแล้วจะเป็นอยู่ข้างหน้าแทนเป็นฟอนต์สีดำนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเก่าเนี่ยจะเป็นฟอนต์สีแดงใหญ่ ๆ อยู่ข้างหลังตัวละครนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นท่านี้เลยนะครับ เป็นอ่า Dragon Ball Z นะครับ Banpresto นะครับ แล้วก็ Matchmaker Freezer นะครับ Made in China นะอันนี้ Made in China แต่เป็นล็อต Japan นะครับ เพราะว่าเป็นแมวทองนั่นเองนะครับผม ข้างบนก็จะเป็น Matchmaker อันนี้จำเป็นเหมือนกันหมดนะ Matchmaker ด้านบนกล่องจะเป็นอย่างนี้กันหมดนะครับผม แต่นี้เป็นแมวทองนั่นเองนะครับมาดูด้านข้างก็จะเป็นขาวดำเหมือนเดิมนะครับ Matchmaker Freezer Dragon Ball Series นั่นเองนะครับ นี่คือด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะไม่ค่อยเหมือนอันใหม่ๆนะอันใหม่ๆมันจะมันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะครับ อันเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าอ่าต้องซื้อคู่มาแบบนี้เห็นไหมถ้าเป็นโกคูคือคู่กับฟรีเซอร์นั่นเองนะครับ นี่เลยให้เห็นหน้ากล่อง แล้วก็ข้างกล่องก็จะบอกว่าต้องซื้อคู่นะครับ เพราะว่ามันต้องไปสู้กับซุนโกคูนั่นเองฮะหรือซุนโงกุนของเรานั่นเองนะครับผมข้างล่างก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นตามสไตล์แมวทองนะครับ มา unbox กันแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนนั่นเองนะครับ แล้วก็คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่า cell กับ gohan มันทำแบบแบบใหม่แบบ มันไม่อยู่ในกล่องพลาสติกแล้วอะเพราะว่าแบบเก่ามันเป็นอย่างนี้ครับ เป็นลังกระดาษอย่างนี้ฮะเป็นลังนี้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวมาแกะทั้งหมดแล้วก็มาดู detail ของแต่ละส่วนกันนะครับ มาครับแกะออกมาจากซองแล้วนะครับ ผมมาดูที่ฐานกันก่อนเลยนะครับ ฐานก็จะเป็นพลาสติก แข็งๆปกตินะครับผมก็เสียบตูด นะครับไม่มีอะไรมาก ประกอบกับฐานที่ ใหญ่พอสมควรนะครับค่อนข้างกินพื้นที่แน่ๆก็เอาตัวเล็กๆมาวางบนฐานนี้ได้เนาะหรือไม่ก็ไปซื้อฐานแยกเอานะครับอ่าต่อไปมาดูหางกันบ้างครับหางก็เสียบ ตูดนะครับผมก็จะเป็นรอย รอยย่นของหางฟรีเซอร์เนาะก็ทำออกมาได้ดีนะ ค่อนข้างเหมือนหัวไชเท้านะครับผมดูดิ เหมือนหัวไชเท้าจัดๆเลยนะหัวไชเท้าอันยาวๆโค้งๆ <laughs> แต่เท่อยู่นะครับเพราะว่า action ของฟรีเซอร์ร่างนี้บอกเลยว่าเท่มากนะครับ นี่ฮะ เป็นท่าถีบโกคูนะ แล้วก็ที่ผมชอบเนี่ยก็คือหัวมันหัวมันสะท้อนแสงด้วยนะเออนี่มันสีใสไม่ใช่สีใสดิเรียกว่าสีม่วงมันมันมันเงาพอสมควรที่จะสะท้อนแสงได้ไหม สีม่วงมันสะท้อนนะครับส่วนสีขาวไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่มันจะเป็นแบบออกด้านๆนะครับซึ่งมันดีมากเลยเพราะว่า มันทำให้รู้สึกว่าหัวฟรีเซอร์มันเงานะครับผมเออตัวพวก สีม่วงๆในตัวมันจะแบบ มันจะดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับต่างกับ cell นะเพราะว่า cell ผมอยากให้มันเป็นด้านๆมากกว่าแต่ว่าของฟรีเซอร์นี่น่าจะทำออกมาได้ดีกว่านะเออแต่ของ cell นั่นตัวใหญ่กว่านะเขามีปีกด้วยนะครับ ดูดูด้านหูเหมือนล็อกแมนไหมเออ หัวเหมือนล็อกแมนเลยเห็นไหมเออนะครับแล้วก็ตาฟรีเซอร์นะครับนี่ตาคมเข้มหน้าจริงจังดีมากนะครับ อาปากนี่มี detail ข้างในฟันด้วยนะ ค่อนข้างที่จะลึกนะครับสีหน้าแววตาเล็บก็มี paint เล็บด้วยซึ่งดีมากๆดูกล้ามเป็นมัดๆด้วยนะครับแต่ฟรีเซอร์ก็เข้าใจได้แหละเพราะว่าตัวมันมีแค่สีแค่นี้นะครับก็เลยเอาไปลง detail ได้นั่นเองไม่ต้องลงทุนสีเยอะนะครับ ดีมากนะครับนี่คือด้านใส่หางนะนี่คือด้านใส่ฐานนะครับ ด้านหลังเนาะ ขาฟรีเซอร์จะมีแค่อุ้ยขอโทษ ขาฟรีเซอร์จะมีแค่สามนิ้วนะ มีแค่สามนิ้วเท่านั้นค่อนข้างที่จะคล้ายๆมือนะครับผมคล้ายๆมือ นะครับตรงนี้เป็นไง paint เล็บออกมาได้เฟี้ยวจัดจริงๆนะครับ เป็นท่าเตะลูกเตะเนาะอ่ะเดี๋ยวมาประกอบกันแล้วมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต่อเสร็จออกมาเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับลอยกลางอากาศได้ ก็ลอยจริงๆแหละฮะเออแล้วก็สีหน้าแบบท่าเตะ rider kick ของพี่แกก็ เท่เอาเรื่องอยู่นะดูดิมุมนี้คือแบบได้เลยอะ พวกตาโผล่แค่ตาเดียวแล้วก็เป็นลูกถีบนะ คือแบบสวยมากนะครับผมนี่น่าจริงจัง เออแต่ว่า ก็นั่นแหละฮะพอมันเป็นรอยต่อใช่ไหมเนี่ยเห็นรอยต่อชัดเจนแล้วก็จะบอกว่าข้อต่อแน่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหางกับที่เสียบฐานนะแน่นมากๆนะครับต้องใช้แรงเยอะพอสมควรในการยัดมันเข้าไปนะนี่ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับเท้านี่จะใกล้กับฐานนิดนึงแต่ไม่โดนกันนะเออมันไม่โดนกันนะครับ และนี่คือท่าลูกถีบของฟรีเซอร์ครับเป็นไงเท่ไหมกำหมัดแล้วก็อีกมือหนึ่งกลางกลางมือนี่ เตะกับโกคูอย่างนี้เนาะ ไม่ก็อย่างเงี้ยวางไงก็ได้นะครับผมมาเดี๋ยวต่อไป มาเจอโกคูลูกเตะกันบ้างครับ มาครับโกคู Matchmaker ที่เป็น ร่างโตขึ้นมาแล้วนะครับไปถล่ม ฟรีเซอร์ท่านเรียกว่าถล่มไปดาวนาเมกนาเมกนะครับผม เออในกล่องบุบนิดหน่อยด้วยนะกล่องบุบตรงนี้จากการขนส่งนะครับ เสียดายอยู่ เออนะครับไม่เป็นไรน่าจริงจังนะมาปะทะกับฟรีเซอร์นะครับ Matchmaker นะครับก็เป็น Dragon Ball Z Banpresto เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ Made in China นะครับแต่ล็อตเป็นล็อต Japan นะครับด้านบนกล่องก็จะเหมือนของฟรีเซอร์เลยนะครับผม ก็จะมีโห เสียดายหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรได้มาราคาค่อนข้างถูกซื้อจาก Shopee นะครับผม นี่ ด้านข้างก็จะเป็น อ่าขาวดำเหมือนฟรีเซอร์นะครับอาจจะเอาฟรีเซอร์มาวางเทียบ ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็เก็บเก็บสไตล์นี้ก็ได้นะครับผม ส่วนด้านหลังก็เหมือนที่เทียบไปให้ดูแล้วนะครับก็จะเป็น ลูกเตะ นี่สามารถมาวางกล่องนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นด้านข้างครับที่เป็นด้านข้างที่เป็นลูกเตะอย่างนี้ก็ก็วางได้ออกแบบกล่องค่อนข้างสวยนะครับสำหรับซีรีส์ Matchmaker นะครับผมผมค่อนข้างชอบเลยนะนะครับก็เลยเลือกที่จะเก็บซีรีส์นี้นี่คือด้านล่างนะอ่ะเดี๋ยวไป unbox กันนะครับ แกะออกมานะครับก็จะมีสี่ส่วนด้วยกันเหมือนฟรีเซอร์เลยนะแต่ฟรีเซอร์มันเสียบแค่หางนะส่วนโกคูจะเป็นครึ่งท่อนบนกับครึ่งท่อนล่างนะแล้วก็รู้สึกว่าตัวโกคูจะใหญ่มากๆด้วยนะครับหรือว่าผมอัดแต่สเกลเล็กๆมาตลอดเพราะว่าคลิปที่แล้วก็เป็น gohan ไงเอออันนี้ก็เลยรู้สึกว่าโกคูมันตัวใหญ่มากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมา แกะ ซองแล้วก็มาดู detail กันนะครับผมโอเคครับแกะออกมาจากซองเรียบร้อยนะครับก็ฐานนี่เหมือนฟรีเซอร์เลยนะเพราะฉะนั้น ก็ขอข้ามแล้วกันนะครับก็เป็นพลาสติกแข็งๆเหมือนกันเลยนะครับอ่ะมาดูที่กางเกงก่อนแล้วกันเพราะว่าโอ้โหผมชอบตรงนี้มากเลยนี่ฮะ ต่อให้มันแข็งแต่มันก็ยังขยับได้นะ อ่าผ้าพกเอวนะครับ ผ้าคาดเอวโอ้ detail แบบ สวยจริงแต่ว่านี่ฮะโอ้โหมาอีกแล้วครับ ล็อต แมวทองทำไมต้องมีตำหนิด้วยวะ <laughs> ใครจะดูคลิปผมมาตลอดนะจะรู้เลยนะ ว่าแมวทองของผมมีปัญหาตลอดนะครับไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูไอ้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 สองตัวสี่ตัวเดี๋ยวมีโกคูอีกสั่งจากดีมทอยนะว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่ค่อยมีเออแต่เนี่ยเห็นรอยชัดเจน ลบไม่ออกด้วยนะครับ เออแมวทองนะครับไม่รู้เหมือนกันเป็นไรแต่ว่าสีสวยมากนะ สำหรับกางเกงนะครับรอยยงรอยยับนะครับ นี่ก็เอาเข่าไปรับ ตีนฟรีเซอร์นั่นเองนะครับเออ อุ้ยสวยนะครับ เพราะมันลอยอยู่มันต้องทำ detail ที่เท้าด้วยนะ นะครับใต้เท้าลงใต้รองเท้าเนี่ยมันต้องทำ detail นะครับ มันลอยอยู่นั่นเองนะครับ โอ้โหกางเกงสีสดมากนะครับเป็นกางเกงสีส้มแบบแป๊ดๆเลยแล้วก็ตัดกับ สีน้ำเงินได้ดีนะครับสีน้ำเงินตรงนี้จะออกเก่าๆหน่อยเพราะว่าผ่านการต่อสู้มานั่นเองนะครับผม ต่อมามาดูที่ตัวกันบ้างครับโอ้โหตัวบอกเลยว่าหน้าจริงจังที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับผม สกรีนหน้าออกมาได้ สมบูรณ์แบบมากๆนะครับผมก็คมด้วย นะครับ ร่าง Ultra Instinct มาเนี่ย อันนี้ผ่านลมนะครับผ่านลมมันก็จะแบบ คมคมมากๆนะครับสกรีนตรงนี้โอเคมากๆเลยครับลูบไปไม่เจอว่าเป็นรอยบุ๋มหรือรอยยื่นขึ้นมานะครับผม สำนักเต่าเนาะเนี่ยข้างหลังเนี่ยลูบไปเนี่ยคือ มันเป็นเนื้อเดียวกันกับเสื้อเลยนะครับซึ่งค่อนข้างดีมากๆนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นชุดแบบ original เลยนะสีส้มนะครับรอย ย่นรอยยับกล้ามเนื้ออะไรดูดีหมดฮะตรงนี้ง้างหมัดแล้วล่ะง้างหมัดแล้วอะ <laughs> ง้างหมัดพร้อมสวนแล้วอะตรงนี้ถ้าเกิดเห็นแค่นี้ก็คือรู้เลยว่าง้างหมัดแบบรอต่อยอะแต่จริงๆไม่ใช่นะอันนี้รับแรงกระแทกนะ เออนะครับผมข้อต่ออะไรอ่ะเดี๋ยวไปต่อดูกันว่า พอต่อรวมๆแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปยืนเทียบกับฟรีเซอร์ด้วยเนาะแต่กล้ามแขนนี่เดทเท่จัด นะครับผม โอเคครับต่อมาแล้วนะครับคือโกคูพอมันไม่ก้มหน้าเนี่ยมันจะรู้สึกแปลกๆนะครับอันนี้มันคือเงยหน้าอยู่นั่นเองนะครับก็ลอยออกมาจากฐานอย่างนี้นะครับผมก็รับแรงกระแทก อย่างนี้เลยนะครับก็ หน้าหน้าตาโอเคนะจริงจังดีนะครับรับแรงกระแทกแล้วก็ส่วนตรงเนี้ยหน้ากล่องอ่ะจริงๆมันห่างอย่างนี้เลยนะคือต้องไปไปดัดออกซะหน่อยนะครับตอนแรกมันติดกันเลยเพราะว่ามันอยู่ในซองนั่นเองนะครับ เนี่ยจริงๆมันห่างนะ เออ เดี๋ยว <laughs> อันนี้วางอยู่บนกล่องอยู่ก็เลยอ่ะได้ดูแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดัดเอานะครับนี่ รับแรงกระแทกนี่หมุนให้ดูนะครับ ดีมันดีจริงนะครับผม ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียว นะครับ ถ้ารับแรงกระแทกฟรีเซอร์เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมา รับแรงกระแทกให้ดูกัน <laughs> มาแล้วตรงนี้ถีบ ถีบไปมันจะรับน่าจะรับได้พอดี ชึบนี่ไงรับตรงเข่า พอดีเป๊ะ เดี๋ยวหมุนซะหน่อย ชึบ นี่ รับนี้ มันจะเข้าล็อกขาพอดีนะครับ นี่เลย เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะครับแต่ตัวฟรีเซอร์จะสูงกว่าหน่อยเพราะว่าโงกุนมัน มันเอาขามารับตัวก็เลยเอนไปด้านหลังอย่างนี้นะครับผมเนี่ยถ้าจับภาพตรงๆก็คือฟรีเซอร์จะสูงกว่าจะสูงกว่าเดี๋ยวไม่ได้จุงกว่า จะสูงกว่านะครับนี่เท่มากนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูหลายๆมุมแล้วก็เข้าตู้โชว์กันนะครับผมไปดูรูปกันยาวๆแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ